ทำไมคุณหมอถึงเลือก ME Power Digital Agency ค่ะค่ะ
ว่าช่วงแรกของ The Tree Clinic เราเป็นคลินิกเล็กๆเลยแทบจะทำทุกอย่างคนเดียวเลยในคลินิกทีมงานทุกคนค่อนข้างน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถติดต่อหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
contact ได้ง่ายตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ผมมีตั้งแต่1สาขาจนถึง4 สาขาคอนเทนต์อะไรต่างๆที่ทางทีมทำคอนเทนต์ค่อนข้างที่จะอัปเดตทันสมัยทันเหตุการณ์เสมอคือเลยต้องบอกเลยอันนี้คือเป็นจุดเด่นของทีมนี้เลยทำให้กับคลินิกดังๆมีประสบการณ์มากกว่า15ปีด้วยเรารู้สึกว่าเป็นทีมตลาดที่น่าสนใจเราเลยลองเลือกทีมนี้ดู
ค่ะ อืม อืม ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณกำลังอยู่ในรายการ Tell Me Please ซึ่งเป็นรายการน้องใหม่ของ Me Power Digital Agency ค่ะ ตอนนี้อยู่กับพี่จูนนะคะ ที่ The Tree Clinic สาขาตรงข้ามซีคอนศรีนครินทร์บางนา แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้ร่วมพูดคุยกับคุณหมอ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญคนแรกของเรานะคะ ขอต้อนรับคุณหมอทีมค่ะ นายแพทย์กีรตินามิสาแพทย์และผู้บริหาร The Tree Clinic ทั้ง 4 สาขาค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอเป็นไงบ้างคะ
สบายดีฮะช่วงนี้
สบายดีเนาะ แล้วธุรกิจของคุณหมอเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
จริงๆแล้วธุรกิจช่วงนี้ก็คือไปได้ดีเลยลูกค้าทุกสาขาก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ อยากจะยิงคำถามไปหาคุณหมอ สักคำถามเลยตรงๆเลยค่ะ ทำไมคุณหมอถึงเลือก ME Power Digital Agency ค่ะ
ได้เลยคือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าช่วงแรกของ
ค่ะ
The Tree Clinic เราเป็นคลินิกเล็กๆเลยเพราะฉะนั้นคือผมรู้สึกว่าอุ้ยทำแทบจะทำทุกอย่างคนเดียวเลยในคลินิกว่าตั้งแต่ในเรื่องของการคิดคอนเทนต์ถ่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
รูปหรือว่าการยิงโฆษณาทำการตลาดทำเองแทบจะทุกอย่างเลยแต่ว่า
อืม ค่ะ
พอคลินิกเราแบบอุ้ยโตขึ้นหรือว่ามีหลายสาขาเพิ่มมากขึ้นเรารู้สึกว่าอุ้ยเราไม่สามารถทำคนเดียวได้แล้วเรารู้สึกว่าเราถึงจุดแล้วที่เราจะต้องหาทีมการตลาดเข้ามา
อืม ค่ะ
support หรือว่าเข้ามาช่วยเราตอนนั้นก็คือผมเห็น
อื ม
ad โฆษณาของพี่จูนพอดีหรือว่าทาง
ค่ะ
ME Power นั่นแหละเขารู้สึกว่าอุ้ยทีมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะทำให้กับคลินิกดังๆหลายคลินิกมีประสบการณ์มากกว่า15ปีด้วยเรารู้สึกว่าเป็นทีมตลาดที่น่าสนใจเราเลยลองเลือกทีมนี้ดู
ค่ะ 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 ขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ น้องๆทุกคนในออฟฟิศของพี่ได้ยินคำตอบของคุณหมอ น่าจะชื่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วทีนี้พี่อยากจะสอบถามคุณหมอเพิ่มเติมค่ะ ตอนนี้ก็มีทั้ง4สาขาแล้วนะคะ เรื่องของการประสานงานหรือการติดต่อกับทีมงานของ Me Power คุณหมอคิดเห็นยังไง หรือมีความคิดยังไงบ้างคะ
โดยส่วนตัวคิดว่าทาง ME Power เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทีมงานทุกคนค่อนข้างน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถติดต่อหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
contact ได้ง่ายมากตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ผมมีตั้งแต่1สาขาจนถึง4 สาขาทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่ายังสามารถติดต่อง่ายพูดคุยง่ายเหมือนเดิมตั้งแต่แรกซึ่งข้อดีของทีมนี้ทีมรู้สึกว่าถึงแม้จะเป็นเอเจนซี่ด้านนอกแต่ว่าเป็นการทำงานอะไรต่างๆเปรียบเสมือนทีมการตลาดด้านในของทีมเราเลยเราสามารถ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ใช่เหมือนเราเป็น partner ซึ่งกันและกันนะคะคุณหมออ่ะฮะ
ใช่เปรียบเสมือน partner ที่ดีต่อการเวลาทีมคิดคอนเทนต์หรือว่าเสนอข้อมูลอะไรต่างๆทีมก็สามารถรับฟังรวมทั้งเอาข้อมูลที่เราเสนอไปเนี่ยเอาไปวิเคราะห์รวมทั้งแก้ปัญหาต่างๆให้เราได้เป็นอย่างดี
อือฮึค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ แล้วในส่วนของที่คุณหมอพูดตั้งแต่ตอนแรกค่ะ ว่าเห็น ad โฆษณาของพี่แอบถามนิดนึงว่า performance ad มันส่งผลต่อธุรกิจคุณหมอลักษณะแบบไหนบ้าง
จริงๆในหลายเรื่องเลยนะ ซึ่งในเรื่องของโฆษณาหรือคอนเทนต์อะไรต่างๆที่ทางทีมทำอะส่วนใหญ่ที่ทีมชอบเลยคือคอนเทนต์ค่อนข้างที่จะอัปเดตทันสมัยทันเหตุการณ์เสมอ
อืม ค่ะ
คือเลยต้องบอกเลยอันนี้คือเป็นจุดเด่นของทีมนี้เลยสองเลยก็คือว่าในการโฆษณาในการทำช่องทาง
ค่ะ
รู้สึกว่าทางทีมเข้าใจในเรื่องของสื่อแต่ละประเภท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำสื่ออะไรต่างๆ
ค่ะ
ค่อนข้างตรงจุดกับลูกค้ารวมทั้งตอบโจทย์กับแต่ละแพลตฟอร์มได้เป็นอย่างดี
อืม ใช่ ต้องขอขอบคุณคุณหมอเหมือนกันนะคะก็ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะอยากมาใช้บริการ
ค่ะ
The Tree Clinic นะคะมีทั้งหมด4สาขานะคะซึ่งสาขาแรกอยู่ที่ตลาดไทนะคะสาขาที่2อยู่ที่ชลบุรีและสาขาที่3อยู่ที่นี่ค่ะก็คือตรงข้ามซีคอนศรีนครินทร์สาขาที่4ของคุณหมออยู่ที่ฉะเชิงเทราชาวแปดริ้วคุณหมอคะแล้วใน plan คุณหมอมีอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วอยากจะทำอีกเยอะเลยฮะจะเป็นสาขาที่ 5 6 7 8 เร็วๆนี้รวมทั้งอาจจะมีในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือว่า
ค่ะ
Product อื่นๆด้วย
ซึ่งเราคุยกันตลอดใช่ไหม
ใช่จริงๆเราก็รู้กันอยู่แล้ว
จริงๆคุณหมอก็มี product ที่หมอตั้งใจจะทำอยู่แล้วถ้าใครติดตามในเพจของคุณหมอก็จะเห็นเลยว่าคุณหมอมี
ใช่
product อะไรบ้างหรือมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างมาอัปเดตนะคะคุณหมอยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการ
ได้ ค่ะ
Tell Me Please ของเรานะคะอย่าลืมนะคะฝาก The Tree Clinic ไว้ด้วยค่ะขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ขอบคุณครับ